เกษตร5G podcast สื่อเสียงที่จะนำพาเกษตรกร สร้างเกษตรคุณภาพ ด้วยองค์ความรู้ที่จะยกระดับเกษตรกร ให้เป็นนักธุรกิจการเกษตร ด้วยความรู้ใหม่ๆ จากภาคเทคโนโลยีการเกษตร ที่จะพัฒนาให้เกษตรกร มีชีวิตที่ดี มีสุขภาพที่ดี สร้างผลผลิตที่มีคุณภาพ เพื่อสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับผู้บริโภค และทำการเกษตรที่จะช่วยพัฒนาสภาพแวดล้อม ติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ใน Kaset 5G podcast
Kaset 5G podcast วันนี้นะครับเรามาคุยกันต่อกับพี่สมชายเกี่ยวกับเรื่องเทคนิคการเลือกสายพันธุ์อินทผลัมสายพันธุ์ไหนเหมาะสมกับประเทศไทยและสายพันธุ์ไหนราคาดีเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับ โอเคพี่
ครับ
เมื่อกี้เราคุยกันคร่าวๆเรื่องการปลูกของพี่สวนผสมผสานเกษตรผสมผสานนู่นนี่นั่นแล้วเนาะ
อ่าครับผม ครับ
อันนี้ผมจะมาเจาะลึกนิดนึง วิธีการเลือกสายพันธุ์ของอินทผลัมที่พี่ใช้มันเป็นยังไงบ้างครับพี่
ครับ อ่า จริงๆแล้วอินทผลัมเนี่ยนะเขามีสองอย่าง
ครับ
ก็คือต้นเพาะเมล็ดกับต้นเพาะเนื้อเยื่อเราจะมาพูดถึงต้นเพาะเมล็ดก่อนว่าต้นเพาะเมล็ดเนี่ย
ต้น
มันมีข้อดีและข้อเสีย
ครับ
แต่ส่วนมากข้อเสียมันเยอะ
อือฮึ
คือมันจะต้องเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
ครับ
แล้วกลายเป็นพันธุ์ดีหรือไม่ดีแต่ส่วนมากจะกลายเป็นพันธุ์ไม่ดี
ครับ อ่ะ
นะส่วนมากก็คือออกลูกถ้าเป็นตัวเมียแล้วออกลูก
อ่าฮะ อ่า
ก็แถมรสชาติไม่อร่อยอีก
เออเออเออ
แถมฝาดมากอีกอย่างเงี้ยเป็นเพราะเป็นบางส่วนละ
ผมเคยไปสัมภาษณ์นะ
อ่า ครับ
บางลูกค้าบางคนซื้อไปแล้วมันฝาดแล้วมัน
อ่า
ราคามันแพงมากอ่ะ
ถ้าเป็นต้นเนื้อเยื่อ
ครับ
ถ้าเก็บแก่ไม่จัดก็ฝาดเหมือนกัน
อืม
คือตอนเนี้ยมันต้องอาศัยความจริงใจของผู้ปลูกละ ผู้ผลิตละ
อ๋อ เออเออเออ
ชาวสวนแล้วว่า
ครับ
ชาวสวนเนี่ยถึงเวลาตัดอินทผลัมขายเนี่ย
อืมอืมอืม
แก่ได้ที่หรือยังหรือว่า
อืมอืม
รสชาติมันมาดีหรือยังแล้วรีบตัดไหมถ้ารีบตัดไปเขาจะมีฝาดและไม่อร่อย
ครับ อืมอืม อืม ไม่อร่อย
ครับผมไม่อร่อย
เข็ดสิซื้อต้องแพง
แล้วคนกินก็จะเข็ดว่าอุ้ยทำไมซื้อมาแล้วฝาดอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะมีส่วนของที่ว่าจากสวน ที่ปลูกเนื้อเยื่อแล้วตัดไม่แก่แต่ถ้าต้นเพาะเมล็ดถ้าตัดไม่แก่ด้วยแล้วสายพันธุ์ที่ไม่อร่อยด้วย
อืม อืม ครับ
ก็จะยิ่งฝาดเข้าไปใหญ่แล้วเนื้อจะแข็งกระด้าง
อืม อืม
ตรงนี้ก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันของเนื้อเยื่อและเพาะเมล็ดครับ
อืม อืม อ่ะเนื้อเยื่อและเพาะเมล็ด
ครับ
แล้ว มันมีตั้งตอนเมื่อกี้ที่เราคุยกันมีตั้งหลายสายพันธุ์อะไรอะไรอะไรเหลืองเหลืองแดงแดงอะไรของพี่นะ
อ๋อ จะมีบาฮีเหลืองบาฮีแดง
บาฮีเหลืองอ่าอ่าอ่า
ทีเนี้ยเอกลักษณ์ของแต่ละตัวเนี่ยอย่างเช่นบาฮีเหลืองเนี่ยเนื้อหนา
อ่า เออ ครับ
กรอบ
ครับ
แล้วก็ บาฮีแดง
อืม
เนื้อหนา
อืม
กรอบแต่จะมีติดฝาดหน่อยถ้าเก็บแก่ไม่จัด
อืม อ๋อ อ๋อ
ตรงนี้สำคัญมากเลยชาวสวนที่ปลูกอินทผลัมนะ
ครับ
ว่าต้องคำนึงให้มากที่สุดคือเก็บแก่ให้จัด
อืม
ถ้าเข้าสุกนิดๆยิ่งดีใหญ่ เนี่ยอย่างเงี้ยจะได้คุณภาพและได้รสชาติที่ดีแล้วก็จะมีอัมเอสดาฮานอัมเอสดาฮานนี่
อืม อัมเอสดาฮาน ครับ
จะไม่ฝาดเลย
ไม่ฝาดเลย
ไม่ฝาดเลยจะอร่อยมาก
หวาน อร่อยมาก
ตัวนี้จะอร่อยมาก
อืม
แล้วก็จะมีเบ
อืม
มก็จะอร่อยใช้ได้เลยเนี่ยฮะตรงเนี้ยเอกลักษณ์ของอินทผลัมแต่ละสายพันธุ์จะไม่เหมือนกันสักสายพันธุ์หนึ่ง
ครับ ครับ อืม ราคาล่ะพี่ต่างกันไหม
ราคาก็ถ้าเป็นบาฮีเหลือง
ครับ
ก็จะ300ถึง500 บาทขึ้นอยู่กับคุณภาพ
ต่อ ต่อกิโล
ต่อกิโลขึ้นอยู่กับคุณภาพและเกรดของอินทผลัมนั้น
ครับ ครับ
ก็จะมีบาฮีแดงบาฮีแดงก็จะ700ถึง
ครับ
1,000 บาท
เอาแพงกว่านิดนึง
ครับต่อกิโล
อืม
แล้วก็จะมีอัมเอสดาฮานก็จะ700ถึง 1,000 บาทก็ขึ้นอยู่ที่คุณภาพ
ใกล้เคียงกับบาฮีแดง
นะฮะใกล้ๆเคียงกันครับเบมก็ราคาใกล้เคียงกัน
อ่า ใกล้เคียงกัน
ครับผม
อันไหนแพงสุด
จริงๆแล้วตอนนี้อินทผลัมนะ ก็จะมี อัมเอสดาฮานเนี่ยถ้าทำได้สวยคุณภาพดีแล้วเขาไม่ฝาดเลยนี่เพราะเอกลักษณ์เขาไม่ฝาดเลยตัวนี้จะแพงสุดครับผม
อืม ครับ ครับ อ๋อแล้วที่เป็นที่นิยมของผู้บริโภค
ที่นิยมของผู้บริโภคที่ผู้บริโภครู้จักกันทั่วไป
อ่าฮะ
ก็ส่วนมากจะเป็นบาฮีเหลือง
บาฮีเหลือง
บาฮีเหลืองเนี่ยจะมีกันคนปลูกกันเยอะมาก
อ่าฮะ
จะมีคนรู้จักกันทั่วไป
อ่าฮะ
แต่ทีเนี้ยรสชาติจะไม่เหมือนกันหรอกเพราะว่าขึ้นอยู่กับชาวสวนนั้นๆดูแลว่า
อืม อืม
ดูแลดีไหมใส่ปุ๋ยบำรุงดีไหมรสชาติก็จะต่างกันออกไป
ของพี่มีทุกสายพันธุ์
มีทุกสายพันธุ์ครับผมแล้วเรามีต้นพันธุ์ขายด้วย
เรามีต้นพันธุ์ขายด้วยอันไหนมีเยอะที่สุด
ครับ จริงๆแล้วตอนนี้ของเราจะมีบาฮีเหลือง
อ่า
ที่เยอะหน่อยเพราะว่าเราปลูกมาตั้งแต่แรก
ๆครับ
แล้วเราก็จะมาเสริมด้วยพวกอัมเอสดาฮานบาฮีแดงโคไนซี่
อืม อืม อืมอืม
แล้วก็จะมีเบมอะไรพวกนี้นะครับ
อืม พี่เห็นบอกบาฮีเหลืองมันถูกกว่าเขาเนี่ยจะเปลี่ยนมาปลูกอย่างอื่นไหมหรือว่ายังไง
จริงๆแล้วมันจะมีข้อดีข้อเสียต่างกัน
ครับ
อย่างบาฮีเหลืองเนี่ย บาฮีเหลืองเขาราคาถูกหน่อย
อืม
แต่ว่าดก
อ๋อ
จันหนึ่งอ่ะเป็นสิบสิบโล
อ๋อ
แต่ว่าเขาได้ดกเขาได้ใหญ่เขาได้น้ำหนักเยอะ
มันก็กลายมาเป็นทดแทน
มาทดแทนกันว่าต้นหนึ่งอ่ะสมมุติว่าจันละ10 โลเนี่ย
ครับ
ถ้ามี10จันมันก็100 โล
อืม
ต้นหนึ่งก็ได้หลายบาท
อืม
แต่ถ้าสายพันธุ์อื่นอ่ะถ้าต้นเล็กอ่ะ น้ำหนักก็ยังไม่ได้เพราะจำนวนไออายุต้นมันยังน้อยก็จะมีข้อแตกต่างกันออกไป
อืม อืม
แต่ก็จริงๆแล้วอินทผลัมอ่ะมันขายได้ทุกสายพันธุ์อยู่แล้วครับ
อืม
ครับ
ในการทำของพี่เนี่ยพี่พัฒนาตัวเองยังไงบ้าง
คืออย่างถ้าเป็นอินทผลัมนะ
อืม
เราก็จะดูที่สายพันธุ์เนี่ยครับเป็นสำคัญว่าเราจะพยายามเอาสายพันธุ์ที่
ครับ
ใหม่ๆแล้วที่มีคุณภาพ
ครับ อืม
แล้วอร่อยรสชาติดี
อืม
เราจะเอาเข้ามาปลูกเพื่อจะได้รองรับกับตลาดรองรับกับลูกค้า
อืม อ๋อ
เพราะลูกค้าเนี่ยมีหลายแบบ
อืม
บางลูกค้าบางคนก็ชอบกินพันธุ์นี้ลูกค้าบางคนก็ชอบกินสายพันธุ์นั้น มันก็มีหลายแบบ หลายอารมณ์ของลูกค้าครับ
แสดงว่าคนที่ทำงานทำเป็นเกษตรกรแบบผสมผสานเนี่ยควรจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆตามยุคตามสมัยหรือตาม
พัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างสมมุติว่า เราปลูกไปแล้ว 3-4 อย่าง 3-4 สายพันธุ์
ครับ
เราอาจจะปลูกเพิ่มไปอีกก็ได้หรือไม่งั้นอย่างเรามีพุทราแล้วเรามีฝรั่งแล้วเรามีเมลอนแล้วแต่เราอาจจะเสริมตัวอื่นเข้าไปอีกก็ได้
อืม ครับ อืม
เพื่อว่าให้รองรับตลาดไปได้มากขึ้นมากขึ้น
เพื่อจะเราจะได้มีรายได้เป็นทั้งปี
หนึ่ง ใช่รายได้จะหมุนเวียนได้ทั้งปีครับผม
อ๋อโอเคพี่เดี๋ยวเราไปเจอกันในตอนต่อไป
ครับ ครับผม
สำหรับตอนนี้เอาเท่านี้ก่อน
ครับผม
โอเคพี่เดี๋ยวเจอกันตอนต่อไปครับ
ครับครับ
แต่ละสายพันธุ์ก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมีกลุ่มคนซื้อที่แตกต่างกันไป คุณสมชายจะคอยติดตามความนิยมในการบริโภคและทิศทางการขายตลอดเวลานั่นคือหนึ่งปัจจัยความสำเร็จของเขานะครับท้ายนี้อย่าลืมช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของเราได้ฟังกันด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ